สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ All New Toyota Yaris Cross ปี 2025 นะครับ วันนี้มาอัปเกรดฟังก์ชันฝาท้ายระบบไฟฟ้าเปิดปิดออโต้ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ เราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายจากรีโมทเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งปิดฝาท้ายจากรีโมทเดิม ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านท้าย แล้วก็สั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านท้ายนะครับ พร้อมระบบ safety ป้องกันการหนีบ ตอบโจทย์การใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ ด้านหน้าจะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงคอนโซลหน้า เราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มาพร้อมระบบ klick sensor เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้เท้าเตะปิดฝาท้ายนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งทั้งในและนอกสถานที่ สินค้าทุกชุดรับประกัน 1 ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ